สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมพระคำข้าวกันอีกสักรอบนะครับวันนี้ผมได้เป็นปิดทองคำเปลวมานะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกับพิมพ์ตื้นที่มีบัตรรับรองที่เคยได้มาก่อนหน้านี้นะครับ ด้านขวาเป็นพิมพ์ตื้นนะครับที่มีบัตรรับรองนั้นเนี่ยเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงรุ่น2พิมพ์ตื้นนะเนื้อผงปี34นะครับก็คือองค์นี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็องค์เนี้ยก็คือเพิ่งได้มานะฮะเห็นมีรอยน้ำมันตังอิ้วรอยเยอะเลยแล้วก็เป็นปิดทองนะครับเขาบอกปิดทองเร่งลาภอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนที่เคยทราบกันนะฮะ ถ้าเกิดเราบูชาด้วยทองคำเนี่ยมันจะทำให้มี ผล ตอบกลับมาได้รวดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะตามความเชื่อนะ ประวัติของพระคำข้าวก็คืออันนี้เป็นรุ่น2นะครับปลุกเสก2วาระปลุกเสกตอนปี33กับปี34นะครับตอนธันวา29ธันวา33นะปลุกเสกไป1ครั้งนะครับแล้วก็มา28พฤษภาคม34อีกครั้งหนึ่งนะครับสร้างทั้งหมด5ล้านองค์นะครับเยอะมากๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยนะหลวงพ่อนั่งอยู่ในพัดยศแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาองค์ทองคำให้ดูนะ เนี่ยนะครับพ่อฤาษีลิงดำนั่งอยู่ในพัดยศนะครับแล้วก็มี สำนักศักดิ์ท่านนะ พระราชพรหมยานนะครับเขียนอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คมชัดดีอยู่นะแล้วถึงทองจะปิดไปแล้วก็ยังดูชัดอยู่นะครับเนี่ยนะ พระราชพรหมยานนะมีหลายแบบหลายพิมพ์นะครับ เนี่ยนะครับองค์นี้เห็นไหมเอามาปิดทองแล้วก็ยังแบบมี ความชัดอยู่แสดงว่าน่าจะเลือกองค์ที่ชัดเจนมาปิดนะฮะทองก็หลุดลอกไปบ้างตามกาลเวลานะเพื่อนมีน้ำมันลอยขึ้นมาสวยนะครับ นะสวยดีนะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาองค์นี้ไปเลี่ยมใช้นะองค์นี้ก็คือสภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เป็นแบบ เหมือนที่ผมบอกนะแต่เขาดีหน่อยเขามาพร้อมกับบัตรนะครับเนี่ยนะคือบัตรของเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ตื้นนะครับก็เลยโอเคนะครับถึงจะไม่คมชัดลึกเท่ากับ พิมพ์ที่ปิดทองนะครับแต่ก็ถือว่ามีความงดงามนะฮะ น่าใช้ทั้งคู่นะครับองค์นี้ตอนลงกล้องส่องเนี่ยยังมีกลิ่นหอมอยู่เลยนะครับคงนอนกล่องมานะครับไม่เคยผ่านการใช้ก็เลยไม่มีคราบไม่มีอะไรขึ้นมามากนะครับ เนี่ย จากจุดสังเกตที่เขาบอกเนี่ยให้ดูขอบนะครับ ขอบแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ ด้านหลังเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยขอบตัดลงไปตรงนี้ครับเขาก็จะตรงแบบเหมือนตั้งฉากนะ แต่องค์เนี้ยก็คือหลวงพ่อก็จะเบลอร์นิดนึงเนาะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะอาจจะเป็นเพราะพิมพ์ตื้นนะครับ แต่องค์เนี้ยจะคมชัดนะขนาดทองปิดอยู่ก็ยังชัดอยู่เลยเห็นไหมฮะเนี่ย ตัวหนังสือฟอนต์ตรงมือตรงอะไรก็ชัดนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม สวยงามนะ เนี่ยนะครับ มือก็ยังเห็นเป็นนิ้วอยู่นะแต่องค์ที่เป็นพิมพ์ตื้นไม่เห็นนะเห็นลางๆนะครับ องค์นี้เห็นชัดนะเห็นไหม ส่วนพิมพ์ตื้นนะเพื่อนๆนะ ก็แบบลางๆนะ เนี่ยครับเป็นแค่แบบจางๆนะ ฟอนต์ที่เป็นชื่อของหลวงพ่อก็จางๆนะเนี่ยนะแต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะ มีเม็ดอยู่บนหัวนิดนึงนะเห็นนะครับตรงศีรษะนะครับ องค์นี้มีไหม นี่นะ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็ นี่ครับหน้าตาขององค์พระนะ ก็มีรอยถลอกของทองที่ปิดออกไปบ้างนะครับเพื่อนๆ ธรรมดาเนาะพระผ่านเวลาเนี่ยนะผิวย่นย่น นะ เนี่ยนะทองหลุดไปบ้างละ หน้าตาก็ยังชัดอยู่นะครับมาดูพิมพ์ตื้นกันนะครับ พิมพ์ตื้นนะนี่นะ พิมพ์ตื้นเหมือนมีเม็ดอยู่ตรงมือนิดนึงนะ ตรงประมาณข้อมือนะครับ เนี่ยนะ ก็น่าใช้ทั้งคู่เลยนะเอาไว้สวดกับคาถา ของหลวงพ่อนะครับ ที่ขึ้นด้วยสัมปจิตฉามินาสังสีโมแล้วก็จบด้วยเพ่งเพ่งพาพาหาหารวยๆนะครับ คาถา เศรษฐี นะคาถาอะไรนะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างทั้งสององค์นะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าจะเป็นละเอียดละเอียดนะครับ จะไม่หยาบหยาบนะ เห็นไหมแสงบังนะ เนี่ยนะครับจะละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมเนื้อจะละเอียดนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมมีความละเอียดนะ คือถ้าไปเห็นแบบองค์ที่แบบ หยาบหยาบแตกหยาบหยาบอะครับ อันนั้นผมว่ามีโอกาสที่จะไม่ใช่สูงมากเลยเห็นไหมอันเนี้ยละเอียดนะด้านข้างละเอียดทั้งคู่เลยนะเห็นไหม เนี่ยละเอียดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะฮะ เนี่ยนะไม่ถึงกับใหญ่แบบมากนะครับ ยังละเอียดละเอียดอยู่นะเพื่อนดูเห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะ เนี่ยด้านนี้เห็นชัดเลยว่าละเอียดเห็นไหมฮะ ละเอียดนะ ไม่หยาบมากนะครับเนี่ยนะเห็นไหมละเอียดนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นอะไรที่ละเอียดนะ จะไม่ได้หยาบแบบหยาบๆอ่ะ เพื่อนจำละเอียดละเอียดนี้ไว้นะครับเนี่ยผมว่าใช่นะถ้าละเอียดแบบนี้นะ อย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตามนะคะ